มาวันนี้ผมจะพามาดูเจ้า Nissan Navara สีขาว 4 ประตูเกียร์ออโต้ออปชั่นเต็มๆ รถเดิมๆ สวยๆ สีขาวคันนี้นะครับผมโฉมด้านหน้าของมันก็เป็นไฟโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกล้อเดิม แล้วก็ไฟเลี้ยวมุมกระจก กระจกข้างโครเมียม มือเปิดโครเมียม ปุ่ม push start กุญแจ keyless เรียบร้อยแล้วนะครับผม แล้วก็มาพร้อมบันไดข้างเดิมๆโรงงานสีสวยเดิมโรงงานอีกเช่นกันนะครับคันนี้คือเป็นรถเข้าใหม่ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันดีกว่า คันนี้ออปชั่นมีอะไรกันบ้างครับผมโอเค ภายในก็จะเป็นเบาะหนังสีดำเดิมโรงงานสวยๆ กุญแจ keyless ปุ่ม push start เรียบร้อยแล้ว พวงมาลัย multifunction เกียร์ออโต้ระบบแอร์ โอ้โห และหน้าจอ Android ต้องบอกคันนี้ครบมากสวยมากและขับง่ายขับสบายเครื่อง 2.5 VGS Turbo ด้วยนะครับคันนี้ นะพวงมาลัย multifunction ออปชั่นครบคันนี้ขับง่ายขับสบายเบาะหนัง เกียร์ออโต้ด้วยคันนี้ต้องบอกว่าสวยมากภายในคุมโทนด้วยสีดำภายนอกสีขาวคือแบบสวยมากนะคันนี้ขาวคือขาวอวบหมวยอึมแน่นอนคันนี้ผ่อนเพียง 8,000 กว่าบาทเท่านั้นฟรีดาวน์นะครับจองวันนี้เพียงเฉพาะเดือนเมษายนนะครับจองเพียง 199 บาทเท่านั้นเป็นเจ้าของรถคันนี้กันได้เลยคันนี้นะครับมีกล้องถอยมีจอ Android มาให้เรียบร้อยแล้วกล้องถอยก็มีเรียบร้อยนะครับคันนี้ ต้องบอกว่าจองเพียงแค่ 199 บาท เฉพาะเดือนเมษารับอากาศร้อนเท่านั้นสำหรับใครที่อยากได้รถก่อนสงกรานต์ให้ไวเลยนะครับ โอเคครับผมสำหรับใครที่สนใจเจ้าคนนี้สามารถติดต่อผมโดยตรงได้เบอร์โทร 065 426 8882 เซลต้อมยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงครับ ไม่มีหลับไม่มีนอนแน่นอนครับ วันนี้สวัสดีครับ